เรตติ้งละครร้อยเลห์มารยาขยับแล้วเป็นอีกหนึ่งละครที่มาแรงสุดๆเลยล่ะค่ะสำหรับละครร้อยเลห์มารยาทางช่องสามของพระเอกหนุ่มโป๊ปธนวัฒน์และนางเอกสาวเบลล่ารานีเพราะแฟนๆต่างก็ชมเป็นเสียงเดียวกันว่าเนื้อเรื่องเข้มข้นเดินเรื่องเร็วและแม้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับความรักการแย่งชิงก็จริงแต่ก็ทำออกมาได้ไม่ซ้ำทางละครเรื่องก่อนๆแต่ถึงแม้ว่าจะปังแค่ไหนเรตติ้งนั้นก็ไม่ค่อยขยับเลยเรียกได้ว่าก่อเรตติ้ง สี่จุดสอง ถึง สี่จุดสาม มาหลายสัปดาห์แล้วแต่ตอนล่าสุดอย่าง อี พี สิบสาม ก็ทำแฟนๆเฮเพราะเรตติ้งเริ่มขยับมาเป็น สี่จุดหก แล้วทำเอาแฟนๆใจชื้นกันสุดๆเลยล่ะค่ะเพราะตัววัดความนิยมของละครรวมถึงตัวนักแสดงก็มาจากเรตติ้งจะว่ายังไงกันบ้างนั้นลองไปอ่านกันเลยดีกว่าค่ะคิดว่าคนดูหันมาดูสดมากขึ้นจากริมทะเลน้องเอมพี่มินเพราะคนดูย้อนหลังเยอะมากแต่ อี พี ที่แล้วตัดต่ออารมณ์สวิงไปหน่อยค่ะให้ airtime นิ่มทำชั่วนานไปนิดเลยเครียดทั้งตอนเลยเพราะพระนางจะมา feel ก็มาห้าวิยังไม่ทันหายเครียดเลยพระนางชันรับบทไปช่วยบ้านพรหมพิริยะตลอดนิ่มจะมีซีนเยอะไม่ว่านะแต่ขอให้มันเกี่ยวกับมินเอมโดยตรงหน่อยแล้วก็เกลี่ยบทไปที่ทุกคนให้ดีเหมือน อี พี ต้นๆหรือคืนนี้รับขวัญล้านด้วยเรตติ้ง ห้าจุดศูนย์ กันนะทุกคนและดีใจดีใจขึ้นแล้วขอให้สูงขึ้นอีกนั่นเองละค่ะ